โอ้ยหาเขียดก็บ่ได้ หาขุดมันตัวบาด สิไปหา เอาบ่ปลาแดกตอน เอาปลาแดกตอนมาขาย โลละห้าบาทอายุบ่แม่ป้อม
เอาอยู่จ้า
เอาจากโลถุงละห้า
เอาสองโลเอาสองเอาสองโลสิบบาทโลละเก้า
โลละเศร้าก็สมาสิสิบ มันมาสิมันก็ขาดทุนตัว
บ่ขายแล้วก็เจ้าก็ขายเจ้าก็บอกว่าสองโลหาได้อยู่บ่
มันขาดทุน
ขาดดอกได้กินอยู่
สองโล สองโลสิบห้าบาทซะ
ตอนงามอยู่บ่ปลาแดกเจ้านั่น
งามเลยเว้ยปลาแดกตอน
อุ้ยมาซีมึงค่ะเอามาซีมึงสักก่อนจ้า
ขายแต่ปลาแดกบ่สมปลาหน่อยบ่มีบ่
สมปลาน้อยก็มีแต่ว่ามันมันมันแต่งบ่ได้มันบ่มีบักเขียคืน
เอามาซีมกันนะ
อันสั้นให้สีเอาไหมนะ <laughs> สั้นให้สีเอาไหม เอ้ยมาขายปลาแดก
เอามาลองสักวันยังสิซื้อเอามาลองสักวันยังสิซื้อ
เอาเอาเอาจะจอดก่อนจักรยานขายแล้วแล้วก็สิเมียได้บาน <laughs> ขายได้อยู่นี่สองสองโลกว่าเมียฝรั่งคนซื้อกับเมียคู่ ไปได้บานสิจะขายอีกยังอยู่สอง
ไปแล้วบ่ค่ะ
ไปแล้วยังอยู่สองถุงอุดหนุนใหม่ได้อมืออื่น
ไม่ จะมาขายง่ายแท้ฮั่น
ขายง่ายขายดี
ลดราคาไหม
อย่าลืมมากับผักกะแยงเด้อ
ลดราคาไหมสิเหมาเบิดนั่น
เออมืออื่นมือนี่มันมาทำได้เพื่อนอยู่
โอ้ยแซ่บคักโอ้ยแซ่บคัก
คือได้ คือการมันเลยอัพ
มาอีกแล้วว่าวันนี้มันขายดี <laughs> มา มาซอยเนี่ยแดดไปบ่ไหว แดดแห้งคักมือนี่ แนวเก่าล่ะพี่น้องกินเบิดแล้วบ่ปลาแดงของบ้าน
ยังอยู่จ้า
ง่วย สิได้ขาย
จำมาใหม่กับผักกะแยงบ่ได้บ่
มันสิได้ขายบ่บานเพิ่นคือว่าฮอดซ่า ว่า
มือนี้บ่มักปักกะแยะโอ้มือนี้มักปลาแดกแบบนี้
ได้ขายบ่ได้ขายก็สร้างข่อยสิจอดซะก่อนตื้อไว้ให้เธอเพิ่นใจอ่อน <laughs> ได้บักย่อมพร้อมถุงหนึงกับ
เดินกินบ่ตุ้มบ่มาแม่
กับบักท่าน สองอย่างละหน่วยเพิ่นให้มาบ่หั่น ย่างปลาแดกอยู่สองโลนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะหาเทื่อเพิ่นมี เหล้าเมี่ยงนอกให้กินน้ำในจักโจก สี่อัน สี่อัน สิถอน เพิ่นเลยบอกว่าซ่าได้กินพวกนี้ มีไผมอซ่าสาวตุ่มเลย ขาย ปลาแดกตอนแล้วแล้วเสียงหมาเห่าหมาหอนเนาะพี่น้องกัดกันแซวแซว สาวตุ่มสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันเป็นหยังสมากัดกันเห่ากันแท้ เห่าเบิดคืนเบิดมือเลยเด้ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งมานี่ เป็นอีหยัง โอ้ยแค่แค่ขี่กระป๋อมพี่น้อง พุ่นกระป๋อม โอ้ หน้าสาวตุ่มมันยังมีขี่กระป๋อมอย่าออกไปเด้ออีหล่าเขาสิเอาไปขังถุงเด้ อันนี้ก็บมองหิมะบ้าน ไปเบิ่งกันว่าเฮามาหอนกันค่ะแก โอ้หลายโตเลย สีขาวสีดำ พูนเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องเห็นปะ ปาดมีจักโตนั่นวะ โอ้ยหมามันแห่ตัวแม่เนาะ พี่น้องเอ้ยพอท่านในหอดเดือนเก่าดิ หมาตอนนี้สมัยนี้ ผสมพันธุ์บ่มีย่ามเลยดิ มีผู้สาวตัวเดียวตัวเถิกแห่อยู่จักโตบุนั่นแล้วก็เห่ากันแซวแซว โอ้บัดใดนี่บ่มันเห่ากลางคืนก็หอนเด้พุ่น แห่ไปพุ่นน่ะพี่น้อง หลายโตจักหมาผู้ใด มีน้องสาเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงงัวเนาะ มีน้องสาหิวน้ำก็ลงไปกินน้ำเห็นบ่ตัวน่ะตัวสีขาวนะ หิวน้ำก็ลงไปกินน้ำส่วนที่เหลือก็แห่ผู้สาวไป กินน้ำแล้วๆก็ไปแห่กันต่อเนาะ เออ นี่บ้านสาวตุ่ม อยู่ทงอยู่หน้า มื้อนี้ลมอากาศดีพี่น้อง โอ้ย ปูนทางเข้าไปในบ้านเป็น เป็นระยะทาง สามกิโลเมตรพุ่นเด้พี่น้อง อันนั้นเพิ่นเผาถ่านน่ะ อ่าเพิ่นเผาถ่านเพิ่นสิเอาลงหลุมแล้ว อันนี้หน้าอีกผู้หนึ่งเพิ่นเจ้าของเพิ่น เฮ็ดเลี้ยงเป็ดเนาะ เศร้าเฮาแล้วไปไสล่ะ โอ้ยังเห่าอยู่ เนี่ยแถวนี้ยังมีอันต้นบักพอก <coughs> ขออภัย ต้นบักพอกต้นจิกต้นสะแบงเนาะ ยังมีน้ำขะเข่าไปน้ำทงน้ำหน้า แต่ว่า เพิ่นกับปั๊ม ปั๊ม ปั๊มออกจากหน้าสิเฮ็ดหน้าจั่งซี้นะ แล้วก็ เผาถ่านไปจั่งซั้นนะ อันนี้บริเวณแถว เฮือนสาวตุ้มเนาะพี่น้อง มีกอไผ่เด้ เสียงออดอ้อกอไผ่สีกันตกใจบางวันละว่ามันใช่มาเอิญผู้ใด หืมเด้มีมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าเที่ยวทางเนาะพี่น้อง พูนอยู่กลางทงพุ่นพี่น้องเฮา ตัวเดียวหั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันมีไผเซิงไผนะ แต่ว่าพวกผู้ชายนี่ก็ทะเลาะเถียงกันเนาะ กัดกันหายกันด่ากันเด้ เพราะว่าแย่งผู้หญิงเด้ ส่วนคนนี่ก็ผู้หญิงแย่งผู้ชายเนาะพี่น้อง แล้วสัพยาตกันท้อพ่อใจกันกะ ตกลงโอ้ยตัวนั้นมันเสื่องเหรอตัวนี้ มันก็น่ะซิตี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ซะละ สาวตุ่มเห็นตอนนั้นมันเสื่องอยู่ ม่วนนั่นก็เฮาเฮ็ดอะไรล่ะบาด โอ้ย โอ้ยกำลังขึ้นยาวเลยบัดนี้กว่าสิออกจากกันก็สิบ่เพ่นพูดว่า โอ้ยตายแล้ว หมาเสียสาวแล้วบัดพี่น้องสาวตุ่มคือมา สิโตนเธอแท้ เธอก็สิบ่ได้รับได้นอนเด้พี่น้องว่ามันเห่าเบิดคืนเลยเด้ จนว่างัวยืนเบิ่งพุ่นละเว้ยมันเบิ่งสาวตุ่มเตะ งัวแหม พี่น้อง งัวบ่สุโตหันมาทางสาวตุ่มพี่เด้ งัวหูตูบเนาะ เธอเบิ่ง เธอเบิ่งสาวแหล่บ้านหน้าบ่ <laughs> เสื่องกันแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเข้าบ้าน พูนคอกงัวคอกหนึ่งพูนเขาว่ามีเป็นหาสิบตัว เพิ่น เพิ่นจนมาสร้างเฮือน ใส่ อยู่น้ำงัวซุมื้อนี่ เขาเจ้าว่า ผู้ชายบ่นอนน้ำเมียนอนน้ำงัว มาสร้างเฮือนใส่มีแผงโซลาร์เซลล์ ปลูกกล้วยปลูกอ้อย อันหนทางกะ หนทางกะมาสุดอยู่บนหน้าบ้านบ่หน้าแท้ๆเลยไปสุดเขตแดน ดิน เฮือนสาวตุ่มเนาะ วันนี้เพราะว่ามันเบิดงบประมาณ กระถางบประมาณปีหน้าเนาะ ต่อไปพุ่นพุ่นพุ่นจักหน่อยอีกจักหน่อยบนกกศาสตร์นั่นพี่น้อง เขาเจ้าขากันตาย นี่ดิดินมันเบิดละ เว้าไม่คือไม่ขากันตายกับขากันตายบ่มันสิได้สามสิบปีละบ่ เขาเจ้าเป็นหนี้เป็นสินกันท่วงหนี้ช่วงสินกันบัดนี้ ผู้เพิ่นขาน่ะก็สิเป็นลักษณะกดดัน โรคซุ่มเสาอิหยังสิล่ะบัดก็มาหน้า กะลัดเอาท้ายปืนยิงสัตว์ ตีกันฆ่ากัน